สลัดผักธัญพืชทูน่า ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สลัดผักธัญพืชข้าวโพดถั่วแดงบาเล่ แอปเปิ้ลแตงกวาญี่ปุ่นเผือกมันม่วงมันส้มแครอทกะหล่ำม่วงอร่อยแบบนี้ลองเลย สดๆกรอบๆทานเลยอกไก่กับไข่ต้ม ไม่ต้องคิดมากกินเถอะ รับรองว่าชื่นใจอิ่มท้องตลอดวันเพื่อสุขภาพของเรา ผักธัญพืชสีสัน เสิร์ฟมาเต็มจาน กินแล้วสุขภาพดี ทุกคนต้องลองกัน สลัดนี้ไม่มีพลาด เป็นอาหารที่ดี ผักหลากหลายสี มากประโยชน์ดูสิ ให้พลังงานกันไป ร่างกายแข็งแรงทันใจ แบบไม่ต้องพึ่งยากินแล้วสดใสจัง ลองเอาน้ำสลัดโรยลงไปทุกคำ กินเข้าไปอร่อยล้ำ เติมสุขให้เต็มหัวใจ คุณจะหลงใหลในรสชาติสลัดผักธัญพืชนี้